five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับเช้าวันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ ก็วันนี้ราคาทองคำนะครับได้ทำ all time high ใหม่อีกแล้วนะครับ แตะระดับสูงสุดที่ สามพันหกร้อยสี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งก็ขึ้นมาตรงกับระดับ Fibonacci นะครับที่เราให้ไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับ อยู่ที่ระดับนี้ครับ สามพันหกร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับอ่ะ ตัวนี้เลยนะครับ จับ swing high to swing low นะครับ ก็เป้าอยู่นี่ สามหกสี่หก นะครับ อ่ะ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ แต่ว่า ดูเหมือนว่าจะไปต่อได้แหละนะครับ ไม่ไม่ต้อง คาดคะเนอะไรมากนะครับ ก็คิดว่าวันนี้นะครับ น่าจะมีการไปต่ออย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ ทองคำนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาจับเป้าหมายใหม่ดีกว่าครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ราคาเนี่ย อ่า ต้องเรียกว่ามีการเบรกขึ้นไปทุกแนวต้าน Fibo นะครับ ในชุดเล็กหมดเลยนะ ก็อาจจะมีการติดเล็กน้อยครับ แต่สุดท้ายก็คือไปต่อนะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญสำคัญอะไรเลยนะครับสำหรับโซนเมื่อวานนี้ที่ให้ไว้นะครับ ก็ขออนุญาตลบเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมองหาแนวรับกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาแนวต้านนะครับ แนวรับที่เป็นไปได้ครับในวันนี้นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจุด break out ของเขานะครับ เราเรียกกันว่า Fib Zone นั่นเองครับ โซนนี้นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สามพันหกร้อย นะครับ ก็จะเป็นจุด buy แรกนะครับที่น่าสนใจ จุด buy ที่สองครับ ตรงนี้ครับ สาม ห้าเจ็ดแปด ครับ ถึง สามห้าแปดห้า นะครับ ก็จะเป็นจุด buy ที่สองครับ ก็ถ้าใครรอ buy นะครับ จุด สอง จุดนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ เป็น demand zone และ Fib Zone นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นิดนึงนะครับ จุด buy ที่สามครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โซนเดิมนะ สามห้าสี่ห้า นะครับ ถึง สามห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็โดยประมาณนะ ใครรอ buy เนี่ย ก็ประมาณ สาม จุดนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ส่วนใครรอ sell นะครับ ก็จริงๆ ก็ไม่ได้มีจุดน่าสนใจมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Fibonacci นะครับ frame ชั่วโมงนะครับ จับ swing low to swing swing high to swing low นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือโซน สามพันหกร้อยหกสิบ กับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ let's say ว่า สอง กลุ่มก้อนนี้ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปแล้วกันนะครับ หกศูนย์เจ็ดห้า นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณสัก สามพัน จุดนะครับ หรือ สองพัน จุดจากราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ สอง จุดนี้นะครับ อ่า และอีกจุดหนึ่งคือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะ ที่เราตีกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ซึ่งเราก็จะขอข้ามมันไปก่อนนะฮะ เพราะว่า มันยังไกลอยู่นะครับ มันยังไกลอยู่ แนวต้านเราก็จะมี สอง โซนนี้นะครับ ด้วยโมเมนตัมนะครับ ผมคิดว่ายังไปต่อได้นะครับสำหรับทองคำเนาะ เมื่อราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีการติดเล็กๆ น้อยๆนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะใช้ตัวของ trend line นะ ช่วยเข้ามาจับแนวโน้มขาขาขึ้นเนาะว่าเขาจะไปยังไงนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาวิ่งเป็นกรอบ Channel แบบนี้อยู่นะฮะก็ ลองติดตามดูครับว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปติดไหมครับสามหกหกศูนย์ ซึ่งมีความสอดคล้องกับตัวของ trend line ด้วยนะฮะดูซิว่าการขึ้นไปครั้งนี้เขาจะติดบริเวณนี้แล้วมีการย่อตัวลงหรือไม่นะครับ อ่ะแนะนำนะครับเล่น buy ได้เปรียบกว่า sell นะครับณปัจจุบันนี้แต่ sell เล่นได้ sell ก็เล่นได้ครับขอแค่มี stop loss ทุกครั้งเสมอนะครับช่วงนี้ก็เผื่อ เอส แอล ไว้ประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย จุดละกันนะครับนี่ก็คือคำแนะนำของผมในช่วงนี้นะครับสำหรับแผนวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ